ในแง่ของตัว Infrastructure นะครับผมคิดว่าผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าทุกคนเนี่ยนะครับก็มักจะมีคำถามอยู่ในใจเสมอว่าถ้าผมจะขับรถออกมานอกบ้านถ้าผมจะไปชาร์จตามสถานีชาร์จสาธารณะเนี่ยผมสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายแค่ไหนนะครับอันนี้เราทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยก็เก็บสถิติของตัวจำนวนหัวจ่ายนะครับสาธารณะทั่วประเทศมานะครับจากกลุ่มที่เราเรียกว่า
อืม
Charging Consortium นะครับซึ่งก็มี
อืม
ประมาณ สิบเก้า Charging Operator เนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่า สิบเก้า รายนี้ก็ครอบคลุมน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบ้านเราแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยเรามีจำนวนของหัวจ่ายสาธารณะทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หัวจ่ายณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งตอนนี้เรานับทั้งหัวจ่ายที่เป็นประเภทชาร์จเร็วก็คือ ดี ซี Fast Charge นะครับที่เป็นตู้ใหญ่ๆเหมือนตู้ขนาดเท่าตู้ตู้ปั๊มน้ำมันนี่แหละครับกับหัวจ่ายที่เป็นหัวจ่าย
อืม ครับ
normal charge ก็คือเป็นอันเล็กนะครับก็
อือฮึ
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หัวจ่าย เพราะนั้นเนี่ยถ้านับเฉพาะหัวจ่ายที่เป็นหัวจ่ายชาร์จเร็วสำหรับ
อือฮึ
บี อี วี โดยเฉพาะเนี่ยก็มีประมาณ ห้าพัน กว่าหัวจ่ายนะครับ ทีนี้ เราก็อาจจะสงสัยบอกว่าเอ๊ะแล้วจำนวนนี้เนี่ยมันสอดคล้องมัน balance กับจำนวนของรถยนต์ไฟฟ้าที่เรามีอยู่ วิ่งอยู่ในบ้านเราหรือเปล่านะครับก็ต้องเรียนว่าถ้าเรามองยอดสะสม รถยนต์ไฟฟ้านะครับในในท้องถนนเนี่ยที่เราจดทะเบียนกันมาจนถึงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเรามีสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นพัน คันเอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นหกหมื่น คันนะครับ
ครับ
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยถ้าเรามาเปรียบเทียบนะครับกับจำนวนของเอ่อตัว charging station นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆสักเอ่อ
อือฮึ
สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบสามถึงสิบสี่ คันต่อหนึ่งหัวจ่าย
ต่อ หนึ่ง อาครับ
นะครับ นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เอ่อก็ดูดูค่อนข้างที่จะ balance พอสมควร
เพียงพอหรือเปล่าครับ? อือฮึ
ครับคือ global standard เนี่ยผมคิดว่าหลากหลายที่เวลาที่เรามา benchmark กันเนี่ยนะครับเรามักจะเอ่อเห็นหรืออยากจะเห็นอยู่ที่ประมาณ สิบต่อหนึ่งนะครับสิบคันต่อหนึ่งหัวจ่ายถ้าบ้านเราอยู่ที่ประมาณสัก
อา
สิบสี่ สิบห้าเนี่ยผมคิดว่าก็ยังดูไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วงเทศกาลบางคนก็อาจจะบ่นนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมผมไปแล้วผมต้องไปเข้าคิวรอมันช่วงพีคมันก็เป็นแบบนั้นนะครับช่วงเทศกาลก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราเราก็ถือว่าเรามีการเข้าถึงแล้วก็มีการขยายตัวของ
อาครับ อา
Charging Network เนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับเพราะถ้าผมย้อนกลับไปคิดถึงเมื่อประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ประมาณปีกว่าๆตอนนั้นเนี่ยสถานีชาร์จในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าหัวจ่ายเท่านั้นเองเพราะนั้นเพียงช่วงเวลาในปีกว่าเนี่ยเราโตขึ้นมาได้หมื่นกว่าก็ถือว่าเร็วมากๆครับผมก็ค่อนข้าง
อือฮึ
active ในเชิงของการขยาย charging station แล้วก็ network ในบ้านเราพอสมควรครับ